เมื่อโลกก้าวสู่ยุคพลังงานสะอาด ความนิยมของรถยนต์ไฟฟ้าก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ สำนักงานคปภ.ร่วมกับภาคธุรกิจประกันภัย ในการออกแบบผลิตภัณฑ์ประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้า เพื่อให้มีเงื่อนไขและความคุ้มครองที่เหมาะสมกับประชาชนผู้บริโภค โดยมีรายละเอียดคือ หนึ่ง รูปแบบกรมธรรม์เป็นแบบระบุชื่อผู้ขับขี่เท่านั้น เพื่อให้ผู้ขับขี่มีแรงจูงใจในการขับขี่ที่ดี มีการเปิดเผยข้อมูลการขับขี่ตามหลัก พี ดี พี เอ สอง การให้ความคุ้มครองแบตเตอรี่ เนื่องจากแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้ามีมูลค่าสูง จึงมีการกำหนดค่าเสื่อมแบตเตอรี่ให้ชัดเจน สำหรับกรณีแบตเตอรี่เสียหายโดยสิ้นเชิงจนต้องเปลี่ยนใหม่ เพื่อให้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งอุตสาหกรรม สาม การให้ความคุ้มครองอุปกรณ์ สำหรับอุปกรณ์ชาร์จ จะให้ความคุ้มครองกรณีที่เกิดอุบัติเหตุขณะที่ใช้งานเครื่องชาร์จ และซอฟต์แวร์ จะให้ความคุ้มครองกรณีที่ระบบทำงานบกพร่อง ทำให้รถเกิดอุบัติเหตุ สี่ พิกัดอัตราเบี้ยประกันภัยของรถยนต์ไฟฟ้า มีการกำหนดส่วนลดสำหรับผู้ขับขี่ที่มีพฤติกรรมการขับขี่ที่ดี เพื่อส่งเสริมให้เกิดการใช้รถอย่างระมัดระวัง ประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้า มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และกำหนดให้บริษัทปรับระบบประกันภัยได้ไม่เกิน วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คปภ.คุ้มครองผู้ทำประกันภัย ประกันภัยคุ้มครองคุณ